ที่กำลังเห็นอยู่นี่ก็เป็นตำหลวงพะบางเด้อ และก็อยู่หลวงพะบางอีก เพราะว่ามื้อนี้ข้อยได้ให้ทีมงานข้อยนี่ไปเซอร์เวย์ก่อน เพราะว่าข้อยก็จะไปวันที่ 12 แหละ เพราะว่าจะไปหลิ้นปีใหม่หลวงพะบาง แล้วก็จะไปแว่ฮ้านนี่แหละ ฮ้านนี้เขาเจ้าว่าแซ่บแฮง ฮ้านนี้ก็ชื่อว่าฮ้านตำหวาน ฮ้านเพิ่นจะอยู่เส้นกลางมาเลยเด้อ ขี่กายเส้นกลางมาแล้วก็จะเจอฮ้านเพิ่นเลย ฮ้านตำหวาน สำหรับบันยากาศของทางฮ้านเพิ่นนี่ เพิ่นมีสองโซนให้เลือก มีชั้นลุ่มและก็ชั้นเทิง อยากนั่งโซนใดนี่ก็บอกทางเจ้าของฮ้านเพิ่นได้เด้อ และก็มาเว้าถึงเมนูอาหารของทางฮ้านเพิ่นนี่มีหลายอีหลีเด้อ บ่ว่าจะเป็นทั้งตำหลวงพะบาง ทั้งไข่แผ่น และก็อันนี้จะเป็นลาบคอหมูย่างที่เพิ่นปิ้งมาแบบนุ่มๆ และที่ขาดบ่ได้ไปหลวงพะบางก็คือเอาะหลามที่มาพร้อมกับตอนแน่นๆ และก็หนัง มาฮ้านตำหวานก็ขาดบ่ได้ก็คือตำหลวงพะบางแซ่บๆ พร้อมกับไข่แผ่นเด้อ และก็มีอีกเมนูหนึ่งเด้อ เมนูที่เพิ่นแนะนำมาก็คือเอาะหน่อไม้หลวงพะบาง อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นอีหยังที่ข้อยต้องอยากไปลอง ถ้าข้อยไปฮอดหลวงพะบาง สำหรับประเภทตำและอาหารนี่ เพิ่นยังมีอีกหลากหลายเมนูให้พวกเจ้าได้เลือกเด้อ มื้อนี้เอามาให้เพียงแต่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเด้อ ก็ยังมีทั้งไส้อั่ว และก็ของหวานเป็นข้าวเหนียวหมากม่วง สำหรับไผที่ไปฮ้านตำหวานหลวงพะบางก็อย่าลืมสั่งอีกเมนูหนึ่งเด้อ ซิกเนเจอร์ของเพิ่นก็คือเกาเหลาทะเล ไผที่ไปฮอดอย่าลืมสั่งเมนูนี้เด้อ สำหรับเวลาเปิดฮ้านของเพิ่นนี่ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนฮอด 9 โมงแลง สำหรับมื้อนี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอข้อยอยู่หลวงพะบาง